บทนี้ก็จะมาดูระดับเสียงนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า pitch นะฮะ ระดับเสียงนี้ก็จะมีตั้งแต่ ระดับเสียง ต่ำไปสูงนะครับ ก็คือโดเรมีฟาซอนลาทีโด โดตัวนี้ก็จะโดเสียงสูงตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอักษรก็จะมี ตัวอักษรนะก็คงต้องจำนิดหนึ่งว่าโดนี่ก็เทียบเท่ากับตัว C เรก็คือตัว D มีก็คือตัว E ฟานี่จำง่ายใน F ฟานะครับซอลซอลก็คือตัว G ลาก็ A T ก็ B แล้วก็โดก็ C อันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดจริงๆ แล้วก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 7 7หมายเลขนะครับเขาก็จะมีตัวเลขให้เช่นเดียวกันนะ1 2 3 4 5 6 7 นี้ 8 ตัวนี้ก็เป็น 8 ตัวนี้ก็คือจะ เป็นตัวที่ 8 ก็จะซ้ำกับตัวนี้แหละนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่โดเรมีฟาซอนลาทีโด ตั้งแต่เสียงต่ำไปเสียงสูงนะครับ ที่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น คีย์บอร์ดของเปียโนนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมมาให้นิดนึงอาจจะเห็นว่ามันจะโอ้เยอะแยะเลยนะครับ แต่นี้จำได้ยังไงฮะ ก็ให้จำอย่างนี้ฮะ โดเนี่ย โดเรมีฟาซอนลาทีโด จริงๆถึงทีก็พอนะฮะ จำตัวนี้ C ถึง B เนี่ยนะฮะ แล้วก็ C ถึง B เห็นไหมฮะ จะเป็นชุดของมัน ทีนี้ C ถึง B เนี่ยให้สังเกตดูนิดนึงว่า อันนี้จะเป็น คีย์บอร์ดที่เป็นแป้นขาวๆ อันนี้แป้นดำๆเนี่ยนะฮะแป้นที่เป็นดำๆคู่กันเนี่ยสองเห็นไหมฮะ แล้วก็มีเว้นช่อง แล้วก็มีสีดำๆอยู่ 3 อัน อันนี้ถ้าเป็นสีดำๆ2อันนี่ก็ให้จำว่าทางซ้ายมือของสีดำๆอันแรกเนี่ยนะฮะก็คือโดนั่นเอง เห็นไหมฮะ ที่เป็นสีดำๆ2อัน ทางซ้ายมือก็เป็นโด สีดำๆ2อัน ทางซ้ายมือก็เป็นโด จริงๆแล้วมันก็คือ โดเรมีฟาซอลลาทีนะนี่ก็โดเรมีฟาซอลลาทีโดเรมีฟาซอลลาทีไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ แต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวกลาง เช่นสมมติว่าอันนี้เป็นตัว middle C แล้วกันนะฮะ ก็เสียง โดเรมีฟาซอลลาทีที่เป็นปกติ ตัวนี้ก็เป็นเสียงสูงไป ส่วนชุดนี้ก็เป็นเสียงต่ำนะฮะ ก็มีต่ำต่ำต่ำลงไปอีก2-3ชั้นเนี่ยนะฮะ ข้างบนก็เสียงสูงขึ้นไปอีก เป็นชุด 2-3 ชุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ให้จำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย พอจำแล้วเนี่ยท่านที่ต้องการเตรียมสอบก็ยกคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจำไว้ใน memory ของเราหรือในความจำของเราแล้วเดี๋ยวพอเข้าไปในห้องสอบก็เดี๋ยวเขียนคีย์บอร์ดตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเวลาที่ไปไล่พวก major scale minor scale ทีนี้ละโอ้โหมันมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็น เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะที่สำคัญอันหนึ่งที่เราจะไปใช้ในการสอบด้วยนะครับ แต่ท่านที่เล่นเปียโนอยู่แล้วเนี่ยก็จำตัวนี้ไว้นิดหนึ่งเพื่อเวลาไปดู โน้ตดูอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะได้เล่นได้คล่องมือนะครับ ทีนี้ผมก็ได้เตรียม เสียงตัวนี้ไว้นะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยก็ลองไปคลิกดูนะครับว่า เสียงออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ในแต่ละบทก็จะมีปุ่มพวกนี้ก็ไปกดได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ